สำหรับใครที่อยากได้รูปโปรไฟล์น่ารักน่ารักเท่ๆ ไปใช้ในแบบที่ไม่เหมือนใคร สามารถสั่งทำได้ในร้าน SugarBie ในราคา sur นั้นจะอยู่ที่ 100 บาท ส่วน killer นั้นจะอยู่ที่ 150 บาท เพราะด้วยความรายละเอียดมันเยอะ เขาก็เลยคิดเพิ่มนะครับ ถ้าใครบอกว่ามาจากช่อง FirstBlood จะได้รับส่วนลดในราคาพิเศษ ถ้าใครอยากได้โปรไฟล์เท่ๆอย่าลืมคิดถึง SugarBie นะครับผม
ไหนว่าจะนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งไง
ก็เห็นแบบมีคนทักว่าร้ายใส่เสียผมใส่สีตีไข่ผมก็ต้องแบบ ต้องอยู่เพื่อ
อยู่ปกป้องอยู่ปกป้องก่อน
ยืนยืนประท้วงครับ ว่าแบบก็เข้ามาเด้อย่างนี้เลย
เนาะ
แล้วเหนื่อยใจ
เหมือนจะมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
โอ้กระต่าย
เราระบาย
ละระบาย
มาบ้านนี้
กลัวมันกลัวมันปาขวานทะลุช่องนี้ขึ้นมาใช่ไหม
ได้พี่รู้ได้มานะมาบ้านลอรี่นะ
เขาอยู่ขวาบนขวาบน ขวาบน ลอรี่บ้านกลาง
ไม่ใช่
นี่มันไมเคิลป่ะ
รถตำรวจรถตำรวจอะบ้านรถตำรวจอะ
แล้วเขาอยู่พี่นะ
ก็เขาอยู่บ้านลอรี่อ่ะ
ใช่เหรอ
เอ้า
ไม่ใช่บ้านลอรี่บ้านรถตำรวจ
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่
ใช่เหรอ
ถ้าในหนังจริงๆอะที่เฟิร์ส
บ้านลอรี่
เฮ้ยโดน
ดูมาเพิ่งที่เพิ่งดูมาเมื่อ2 วันนี้บ้านลอรี่แม่งอยู่คนละซอยตรงนี้เลย
เขาเรียกอันนี้บ้าน
เออเป็นแบบหมู่บ้านแบบหมู่แล้วแยกซอยเยอะมากอะหมู่บ้านมัน
ก็ไอ้บ้านข้างประตูอ่ะ
เขาอยู่กับพี่
เขาก็ยังอยู่ที่นี่
ก็ไม่
บ้ามันไล่พี่ จัดจัดเลย
พี่ไล่
เฟิร์ส
ปลาอย่างเยอะ
อยู่ตรงเนี้ย
เฟิร์สก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเขาเรียกว่าบ้านลอรี่ในเมื่อบ้านลอรี่ไม่ได้อยู่ซอยนี้ อยู่ไกลเลยอะอยู่ไกลจากที่นี่เลยอะ
ใช่
อืม
มันแค่มาทำอะไรบ้านไมเคิลนี่แหละเหมือนแบบเอากุญแจมาวางมั้งแล้วไมเคิลก็อยู่บ้านพอดีเห็นหลานตัวเองก็เลยจะฆ่า
พี่ผมอยู่บนหัวพี่อะ
เออเออทีแรกมันปลาโดนโอ้โห
มันขึ้นมาหาผมแน่
ใจตกเลยอะ ปลาแบบช็อตแบบอื้อหือ
ๆบอกพี่มีล็อกเครื่อง
เขามาว่ะ แต่เราก็น่าจะเสร็จ
ไปได้ปะ
ทันทันทันใครลุกก่อนแพ้
เฮ้ยมี skin ทองทุกชุดไม่ได้นะ
นะก็คนมัน
โนดูเลย
ดวงดีเรื่อง sur นะแต่คนเล่นคิวมันได้
ดูเลย
sur ไงพี่
กูได้คิวน่ะประเด็นน่ะกูเล่นเซอร์กูได้คิวอ่ะ
อี
<laughs> โคตรดีเลย
เฮ้ย
เนี่ยยังไม่รู้เลยตู้หน้า The Trickster นี่ว่ากูจะได้ The Trickster หรือเปล่าเนี่ยโคตรอยากได้เลย skin โคตรสวยอ่ะ
หัวหมูนะเนี่ย
เหมือน
หัวหมูนะเนี่ย
เหมือนเฟิงหมิน skin ในเนี่ยพี่ skin ทองอ่ะพอกันเลยอะ
พี่พี่พี่
The Trickster อะ The Trickster ใหม่อ่ะ
อ๋ออ๋อ พิกเตอร์นะแต่คนเล่นน้อยนะ
เออ ใช่แต่นี่เจ้าความเท่เฉยไง
แม่งเล่นยากอะเพราะว่าก่อแม่ง
ใช่
skill แม่งขยะมากเลยต้องรอมันปรับ
เนี่ยถือว่าปรับตาม PC แล้ว
แต่มันก็ยังยากอยู่ดีอะ
แต่มัน เหมือนแบบว่ามันปลาโดนแล้วแต่มันไม่นับอะเหมือนแบบจากปลา6ก็ปลา8อยู่ดีอะ จากปลา8ก็ปลา10แม่งบางทีโดนนะแต่มันไม่เด้งให้ โคตรงหงิดเลยตอนเล่นอะ
มันไม่สุก
ไปแล้วนะไปกลางถนน
พี่วัดแข่งไว้แข่งไว้แข่งเครื่องนี้ไว้
อยู่ขวาบนนะ
มึงวิ่งเข้าไปได้ก่อนเลยนะโน
อยู่ขวาบนทั้งคู่ทั้งสามคนเลย
ยังไงก็แตกเนี่ยมึงวิ่ง timing เข้าไปนี้เลย โนวิ่งเลย
ผมไปไม่ได้
โอ้โห ใช่
เหมือนเขาอยู่แถวนี้เลยว่ะ
เขาอยู่ขวาบนเขาอยู่ขวาบน
ใช่
กูไปเลยแล้วกัน
เขาอยู่เครื่องผม
กล่องอยู่ไหนวะ
เขาดื้อเครื่องผมละ เขาเอาผมนะไปเล่นบ้านลอรี่นะผมอะ ไปบ้านไมเคิลแล้วกันไอ้เหี้ย ต้องเล่นอย่างงี้
พักหลังอะ
ขอเล่นบ้านไมเคิล
พี่จอยเจอกล่องบ้างไหมครับ
ไปครับไอ้ปกติพวกมุมแมปข้างๆบนท้ายมันจะมีกล่องนะไม่มีเหรอ
ผมไม่ได้
เขาอยู่หน้าบ้านไมเคิลครับไปสวนแล้ว
อยู่อยู่กับอยู่พี่นะ
ตาขวาแล้ว
ไม่โดน
โอ้โหมีป๊อปนี่หว่า ป๊อปปองกูลนะ
ป๊อปคอร์นนะ
ป๊อปปองกูล
โอเค
ไม่โดน
พี่จอยปั่นไหนอะ
โอ้โหโดนแล้ว
ก็เก็บเครื่องเฟิร์สให้อ่ะตรงขวาบนครับ
น่าเนี่ยผมปั่นอยู่ได้60แล้วพี่
เอาแล้วเขาตามใครอ่ะ
ตามพี่บอย
ตามโนอยู่
เขาเห็นผมเล่นบ้านไมเคิลเขาก็ไม่เล่นกับผมแล้ว
อ๋อ
ลองใครที่โดนไล่อยู่ก็ลองไปบ้านไมเคิลเนี่ยอาจจะไม่ไล่นะ
งั้น งั้นงั้นเริ่มเครื่องใหม่ที่สวนแล้วกัน
โอเค
โอเคครับ
โอ้โห ไม่เข้าไม้ยอมยกขวานเอาเรื่องมึง
แต่เฉาก๊วยเสื้อทองไม่ค่อยสวยนะ แปลกๆเหมือน ลูกเสือ
คนเดียวคนเดียวบ้านสวนหลังบ้านระวัง
หรืออาจารย์ ที่ใส่เสื้อแบบชุดลูกเสือ แบบสีน้ำตาลแก่ๆ
มีกล่องข้างๆบ้านใต้ห้องใต้ดินนะ
โอเค
ครับมาเปิดได้ใครจะเปิดเมื่อกี้ถามเอ้ยเห็น
มาเช็คแล้วกลับไปแล้ว
ผมดึงนะผมดึงนะเอ้ยไม่มีโบโล่ว่ะ เฮียละแต่ผมมีฮิวไวมากๆแต่มันอยู่ใกล้ขนาดนี้
โอ้ยเข้ารูไม่ทัน
กลัวขวานมันอะ
โหดึงไม่ได้ว่ะพี่โทษว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปดูกันแล้ว
โนรอซ้อนอยู่เหรอ
ไดโนต้องไปดึงว่ะ
โนไม่มีสักเฟนไม่มาเลยเหรอ
อ๋อ
ไดโน trade เลย
ขอ
ไดโนต้อง trade ละเดี๋ยวพี่ผมฮิวเองฮิวไว
เออมึงดักหน้ากูกูเข้าเลยนะ
ระวังขวานระวังขวานวนเออ สวย มันจะตีพี่เอ อ มันจะปาขวาน
ของพี่ต่อ ต่อเอาต่อ
มันจะเอาต่ออยู่แล้วมันจะปาขวาน
มีธนามีหัวหมูมีอะไรอีกอะล็อกเครื่องเหรอ
กลับไปอุ้ม
พี่ไปตรงนั้นก็ได้นะ
อืม
ให้เขาหิว
พี่ฉีกแล้ว
เฮ้ยเขาไปหลังนั้นนะเขาไปหลังบ้านนะ
หลังไหน
ไม่หมายถึงสองคนที่หิวกันนะ
อ๋ออ๋อโอเค
จริงเปล่า ก็จริงแหละ
ใช่ไหมครับ กูพูดมัวนะ
อยากจะดึงไดโนแต่ดึงไม่ได้นี่
ป้อนไปเดี๋ยวดึงไง
ฝ่าพี่
โอ้ยเชี่ยเฝ้าจ๋าเลย
ไม่มีว่าพี่ชายไป
ก็ไดโนจะเพื่อนยากทำไมจากคาเร็วเกิดว้า
นะ ผมไม่โดน
เขาตามใครอ่ะอ๋อโอเค
ไม่เขาโอ้ผม
พี่เพิร์ด ไม่คนมีเครื่องอ่ะตอนนี้
มันมีแต่คนดีดกีตาร์ว่ะ สีมันเลยอะ
ไหนอ่ะ
นู่นอะอยู่ ล่างกะไอ้ซ้ายกลางคนนึงแล้วก็ล่างขวาคนนึงแม่งดีดกีตาร์เพลินเลย อีกคนนึงก็ปั่นอยู่
อันนี้คือ <laughs> อันนี้คือ killer เฝ้าเหรอ
เฝ้าจ๋าเลยพี่
โอ้ตายแล้วไม่มีโวโลด้วย
ต้องมาสองคนพร้อมกันอะ
มีใครพร้อมยัง
สุดดี
อย่านะพี่บอสไปปั่นเลยพี่ปั่นว่าไมเคิลเลย
ใจมันอยากเข้าอ่ะ
พี่ดึงพี่ดึงพี่ดึงได้พี่ดึงได้แล้วพี่หมายถึง
เออใจมัน
พี่จอยดึงได้พี่จอยดึงได้พี่ปั่นเลย
โอเค
ขับไปขับไป
เอาฉันสิ ไปพี่จอยแยกทางกัน
ต้องต่อ
เอาเฟิร์สเอาเฟิร์ส
ไป มาอีกแล้วเราอีก ยกขวาไหม
นี่ตอนนี้ใครปั่นไหนบ้างคะ
ผมปั่นอยู่ตรงกลางมองดูไอ้เฟิร์สอยู่
ปั่น ใช่
อ๋อโอเค
ของผม บ้านไมเคิลนะ
งั้นเดี๋ยวมาปั่นส่วนอ๋อโอเค
เฮ้ยเครื่องเดียวเครื่องปั่นได้คนเดียวนี้บ้านลอรี่ป่ะ
โอ้
บ้านไมเคิลพี่
ไอ้เฟิร์สพี่
บ้านไมเคิลโอเคถูกแล้วถูกแล้ว
ไมเคิลลอรี่ได้แม่งตระกูลเดียวกันนะ
อืม
แต่ผมเนี่ยอยู่หน้าบ้านพี่เลย
มาปั่น ส่วน70
ผมจูอยู่บ้านไมเคิลเอ้ยบ้านใต้ดิน
ประเด็นคือปั่นกันสามเครื่องอะคนละสามเครื่องอ่ะเชียงสุดจัด
สำรองไว้ขาเลยเหรอ
อ้าวไม่สุดแล้วไอ้เหี้ย
เออ
เอ้ยไม่เอาเฟิร์สละ เนี่ยมันเห็นว่าใครมันไปเล่นแมสดีๆปุ๊บมันไม่ไล่แล้วอะ
เวลาเขาใต้ดินนะ
เอาเล่นเลยเล่นเลยไม้ยังไม่พับเลย
95 95 เครื่องนี้ 95แล้ว
95 โหรวยน้ำมันรวยน้ำมันคนรวย
ตรงนี้คือเข้านะทิ้งเลยนะ
ผมฮิวพี่ บ้านไมเคิลเท่าไหร่แล้วพี่
เนี่ย
บ้านไมเคิลประมาณ80
ทิ้งอ่ะทิ้งที่เครื่องกลางอยู่อ่ะ
เห็นไหมมันต้องมีเครื่องหลอก
พี่บอสเดี๋ยวผมไปฮิวให้พี่ก็ได้พี่อยู่ข้างบนไว้
90จุดเลยไหมจุดเลยไหม
จุดเลยจุดเลยจุดเลย
โอเค เขามานะ no no no
มาจริงมาจริง พี่ก่อน
โนระวังโน
ทำไมเจโรเมโลมันแน่นแน่นจังวะ
โนระวังระวังระวังขวานมันนะ
ทรงแบบไอ้นี่ไงแบบเจนนิเฟอร์โลเปสอย่างนี้
โอ้แน่นเปี้ย
ไม่เอาผมมันไม่เอาผม
มันก็ไม่เอาพี่
แบบ ไคลี่มินาจเจนนิเฟอร์โลเปสทรงแบบ
ซ้ายกลางนะเอ้ยซ้ายล่างนะท่อ
ทรงสะบึมสะบึม
อยู่ไมเคิลอ่ะ
แต่แบบ ตอนนี้ผีอยู่ไหน
ไมเคิล
ตอนนี้ไม่เห็น ตอนนี้เปิดประตูอยู่นะประตูบนนะ ใช่ป่ะ ประตูบ้านไมเคิล
เดี๋ยวเล็ง
บ้านลอรี่
เดี๋ยวเล็งให้เขาอยู่ไหนวะเนี่ยไม่ใช่เขางอนไปแล้วเหรอ
เออได้เสียงแถวนี้งอนเหรอ
อยู่ไมเคิลอยู่ไมเคิล
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โหลพี่ชายน้องสาว
เปิดแล้วประตู 99แล้ว
น้องสาวพี่ชาย
ประตู99 แล้ว
มาหลังบ้านแล้วมาหลังบ้านแล้ว
มาหลังบ้านไมเคิลได้นะ
เอ้ยมันบุกกูที
ให้บล็อกไหมให้บล็อกไหมอยู่ไหน
กู มันยัดไม้มันยัด
ยัดดิ
เฮ้ยไม่สนใจเลยอ่ะเขาเข้าบ้านเข้าบ้าน
เข้าบ้านอีกรอบนึงเข้าบ้านอีกรอบนึงเข้าบ้าน
บ้านอีกรอบ
เอาเลยจะขึ้นไปทำไม
เขาดักเขาอ้อมข้างหลังเขาอ้อมข้างหลังคันขึ้นบันไดไปแล้ว
และแล้วไดโนหาย
อ่าแล้วไดโนอยู่หน้าบ้าน
มันไปไหนอ่ะ
ผีอยู่ละผีอยู่หน้าประตู
ประตูเนี่ยไปประตูพี่บอสก็ได้
อืมลงมาแล้วเปิดแล้ว
รอให้อยู่เร็ว
ถึงมันไม่มาไม่น่าไปเหมือนห้องสองห้องสามก็มาเถอะ
มัน
ไปวะพี่
ๆอุ้ย
ลำขวานกับผมอยู่
ไหนวะ เอ้ย กูเล่นกูแทงกูเล่นให้เขาทำไมวะเนี่ย
เฮ้ย
นิสัยไม่ดี
ขอแต้มฮิวหน่อย
เอาฮิวดิก็ให้ฮิวไง
ชื่อคิลเลอร์น่ารักอ่ะอูพับไม้หน้ามาดิ
ก็ให้
อุตส่าห์ให้เวลาในการพี่ในการเปิดประตู สุดยอดมาก เราต้องเก็บแต้มฮิวนี้ไว้นาน
พี่ฮิวเอา
ๆนะพี่ แล้วประเด็นกูก็ไม่ได้เปิดกล่องอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กล่องไอ้หน้าประตูนู้นนะมีกล่องนึงแต่ไม่ทันละเอ็นเกม
ไม่คือเปิด เอาของแล้ว
แคล้วคลาดนะ
คราวนี้
กู
โนแคล้วคลาดนะพี่เป่าคาถาแคล้วคลาดหมดแล้ว
อืม
แคล้วคลาดนะแคล้วคลาดแคล้วคลาด
เป็นอะไรลอยมา ต่างกัน
ไปไปข้ามผ่านคืนนี้ไปด้วยกัน
เฮ้ยตอนนี้พี่บอสจุกนานมาก105 วิ
เออ
95
ใช่
ใช่ใช่
ไปยืนใกล้มันหรือเปล่าว่าอะไรขึ้น
เขาไม่ชอบสนใจผมอ่ะพาเล่นแมสปุ๊บเลิกเลยเลิกไล่เลย ตอนเฟสท้ายอะ